ตัวแร่ยิปซัมเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติที่พิเศษกว่าแร่ชนิดอื่นๆนะครับ คือในเรื่องของการละลายน้ำครับ ถ้ายิ่งละลายได้มากนะครับ ความเป็นประโยชน์กับพืชเนี่ยก็จะเป็นได้เร็ว คุณสมบัตินี่แหละครับ ที่เป็นคุณสมบัติที่แร่ตัวอื่นไม่สามารถทำได้
เชฟคะเชฟคะคุณสมบัติที่เป็นจุดเด่นของแร่ยิปซัมเนี่ยมันคืออะไรคะ
ตัวแร่ยิปซัมเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติที่พิเศษกว่าแร่ชนิดอื่นๆนะครับ คือในเรื่องของการละลายน้ำครับ การละลายน้ำมีข้อดียังไงครับ ก็คือว่าถ้ายิ่งละลายได้มากนะครับ ความเป็นประโยชน์กับพืชเนี่ยก็จะเป็นได้เร็ว ยกตัวอย่างครับ อย่างในตัวแร่ยิปซัมเนี่ยเขามีธาตุแคลเซียมกับกำมะถันใช่ไหมครับ ถ้ายิปซัมไม่ละลายน้ำตัวแคลเซียมกับกำมะถันเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับพืชไม่ได้ครับ แต่ยิปซัมเขาสามารถละลายน้ำได้เร็ว ดังนั้นเนี่ยเมื่อใส่ยิปซัมลงสู่ดิน ตัวแคลเซียมและกำมะถันเขาก็จะเป็นประโยชน์กับพืชได้เร็ว เพราะเขาละลายน้ำได้มาก อีกคุณสมบัติหนึ่งครับ ก็คือในเรื่องของการซึมลึกลงสู่ดินชั้นล่างได้ลึก อันนี้เป็นทีเด็ดของแร่ยิปซัมเลยนะครับ เพราะอะไรครับ มันต่อเนื่องจากคุณสมบัติแรกก็คือการละลายน้ำได้เร็วและมากนะครับ ยิปซัมจะละลายน้ำและซึมลงสู่ดินชั้นล่างตามหลักแรงโน้มถ่วงของโลกครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อยิปซัมละลายน้ำได้มากและเร็วเนี่ยเขาก็จะซึมลงสู่ดินชั้นล่างได้มากและเร็วตามน้ำที่ละลายลงสู่ดินชั้นล่างครับ คุณสมบัตินี้แหละครับที่เป็นคุณสมบัติที่แร่ตัวอื่นไม่สามารถทำได้ ยกตัวอย่างแร่ตัวอื่นก็คืออย่างแร่ตระกูลปูนนะครับ ปูนมาร์ล ปูนโดโลไมต์นะครับ แร่ตระกูลปูนเนี่ยที่มีแคลเซียมเป็นองค์ประกอบเหมือนกันครับ แต่ว่าทำไมแร่แคลเซียมตระกูลปูนถึงเป็นประโยชน์กับพืชได้น้อยและช้าครับ ก็เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าปูนเนี่ยเขาเป็นหินครับ หินเนี่ยเมื่อเจอน้ำเขาจะละลายได้น้อยมากๆครับ ซึ่งจะต้องใช้ระยะเวลาในการละลายค่อนข้างนานครับ ธาตุแคลเซียมและธาตุอื่นๆที่อยู่ในแร่ตระกูลปูนทั้งหลายครับ เขาจึงเป็นประโยชน์ได้น้อยครับ ซ้ำนั้นไม่พอครับ เมื่อการละลายน้ำแร่ประเภทปูนทำได้น้อยเนี่ยการซึมลงสู่ดินชั้นล่างไปพร้อมกับน้ำเนี่ยจึงเป็นไปได้ยากครับ ดังนั้นแร่ยิปซัมจึงสามารถชนะแร่ตระกูลปูนในเรื่องของการละลายและการซึมลงสู่ดินชั้นล่างได้ลึก ตรงนี้ครับเป็นจุดเด่นของแร่ยิปซัมที่แร่อื่นทำไม่ได้ครับ เชฟต้นยินดีให้คำปรึกษาและเป็นโค้ชให้กับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ ท่านไหนที่ตั้งใจจริงๆในการที่จะทำการเกษตรให้ประสบความสำเร็จย้ำนะครับตั้งใจจริงๆครับสามารถติดต่อเชฟต้นได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับติดต่อเชฟต้นได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ครับในช่วงวันศุกร์และวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับย้ำนะครับศุกร์เสาร์ในช่วงเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเท่านั้นนะครับหรือท่านใดไม่สะดวกโทรปรึกษาเชฟต้นสามารถติดต่อได้ที่แอปบ้านเขียวที่ลงไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับและสำหรับ เอฟ ซี หรือเพื่อนๆที่สนใจในสินค้าของเชฟต้นและต้องการที่จะอุดหนุนสินค้าของเชฟต้นเพื่อนำไปใช้แก้ปัญหาและเพิ่มผลผลิตให้กับเพื่อนๆสามารถติดต่อสอบถามได้กับทางน้องแอดมินได้ที่แอปบ้านเขียวด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ